ราศีตุลค่ะ การงานของชาวราศีตุลนะคะ การงานค่อนข้างราบรื่นดีเลยล่ะค่ะในช่วงนี้ แม้ว่าจะเจอปัญหาก็คือเป็นปัญหาเล็กน้อยเลยจริงๆที่สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ ไม่น่าเป็นห่วงเลยสำหรับการเงินนะคะ การเงินก็มีการวางแผนค่าใช้จ่ายเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็สามารถดูแล support ครอบครัวได้เล็กน้อยด้วยค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยในช่วงเนี้ยก็จะเลือกคุยแต่คนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจเท่านั้นเนาะ รู้สึกว่าไม่อยากคุยเรื่อยเปื่อยอะใครไม่ถูกใจก็จะไม่คุยด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ในช่วงเนี้ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าจะมีความต้องทนเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีอะไรที่เราไม่ชอบใจแหละ แต่ก็ไม่ได้อยากพูดออกไปเลย รู้สึกว่าทนเอาก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย แนะนำว่าไม่แนะนำให้ทนนะ แต่แนะนำให้เปิดใจคุยกันนะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปัญหาก็จะลดน้อยลงนะคะในส่วนของสุขภาพนะคะ สุขภาพเนี่ยก็จะมีในเรื่องของปวดหลังนะคะ แล้วก็มีอาการคล้ายๆกับเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ ยังไงก็ลองไปตรวจเช็คกันดูนะคะ